เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับขายกันถูกๆเลยคันนี้ เจ้าของขายเพียง 28,900 บาทนะครับ 28,900 บาท เครื่องเกียร์ดีเล่มพร้อมโอนเล่มพร้อมโอนนะครับ แต่ภาษีขาด 3 ปีก็ไปแจ้งจดกันตอนโอนได้ เล่มเอกสารพร้อมโอนครับเจ้าของมีเล่มเอกสารให้ เครื่องดูโอ 1.6 ครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เจ้าของจอดไม่ได้ใช้งานครับจอดไว้ไม่ได้ใช้กันเลยขายกันถูกๆครับไว้ขับใช้งาน หรือจะไว้วิ่งเข้าไร่เข้าสวนไปแยกอะไรขายก็ยังได้กำไรนะครับ ตัวรถก็สภาพโอเค ภายในเบาะหนังมีปีกตะเข็บบ้างกระจกไฟฟ้าสีบานเกียร์ธรรมดา เกียร์ดีนะครับเครื่องดีเล่มพร้อมโอนด้วยแล้วขายเพียง 28,900 บาทครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งที่ครับไปดูทดลองขับกันก่อน ของเครื่องเดิมๆเลยนะครับเครื่องดูโอแล้วครับคันนี้ คันหน้าบางๆ สีสันก็ยังโอเคครับไม่น่าเกลียดไปปั้นใช้งานปั้นขายก็ได้เล่มก็มีให้ พิกัดดูรถอยู่โลตัสอยุธยาสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยติดต่อกันโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ